เอาโทรศัพท์มาให้กู
อยากได้เหรอ เอาไปสิ
นี่มึงกล้าดียังไงโยนโทรศัพท์ให้กูอะฮะ
โอ๊ย อย่าทำฉันเลยนะ
ถ้ามึงฟ้องอะมึงตายแน่เข้าใจไหม เอ้ามาไงเนี่ย
กูเพิ่งไปเที่ยวมา ก็เลยอยากแวะมาหาบีมซะหน่อย
บีมอยู่ข้างในอ่ะเข้าไปข้างในก่อนดิ
ฟีฟ่าเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำให้กินนะ โอ๊ย
นี่คุณไปโดนอะไรมา
ไม่เป็นไรสงสัยตกหมอนอะ
นี่มึงซ้อมบีมอีกแล้วเหรอ
เปล่าก็ไม่ได้มีอะไรปะ ก็แค่เล่นกันเฉยๆเป็นแฟนกัน แค่เล่นกันนิดเดียวอ่ะ คนนอกไม่ต้องเสือกหรอก สมน้ำหน้าลุกไม่ขึ้นเลยดิ
ใช้ มึงไปซื้อของให้กูหน่อยดิ
มึงไม่ไปซื้อเองวะ ของกินที่บ้านกูก็มีเนี่ยมึงก็หยิบกินดิ
แค่นี้ไม่พอหรอก ไปซื้อเพิ่มมาดิ บีม ไอ้ใช้มันทำอะไรคุณอะ คุณบอกผมมานะ ผมไม่อยากให้คุณต้องทุกข์ทรมานแบบนี้แล้วอะ บีม นี่คุณกลัวมันเหรอ ผมอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้ว บอกผมมาเหอะ
ไม่เป็นไรฟีฟ่า
มันเกิดอะไรขึ้นบีม
ให้เขาทำร้ายบีม
นี่มึงต่อยกูทำไมวะ
กูบอกมึงแล้วใช่ปะ ให้ดูแลผู้หญิงที่กูรักดีๆอ่ะ แล้วทำไมมึงทำแบบนี้ ถ้ามึงไม่ชอบนิสัยบีมอ่ะมึงก็แค่พูด ไม่ใช่มึงทำร้ายร่างกาย กูจะพาบีมไปกับกู
จะเอาอ่ะ กูไม่ให้ <laughs> กูไม่ให้ไง มึงได้ยินปะวะ กูไม่ให้อ่ะ
ตีกันเองสนุกมากปะ จริงๆแล้วอ่ะ ฉันสร้างเรื่องขึ้นมาเองแหละ ใช่รู้ปะ ว่าเมื่อวานน่ะบิมไปนอนกับใครมา
บีม นี่คุณนอกใจผมเหรอ
เก่งนี่เมื่อวานน่ะฉันไปเอากับฟีฟ่ามา เข้ามาสิใช้เข้ามาตบบีมเลย ตบแรงๆนะ เป็นหมาที่เชื่องทั้งคู่เลยนะ น่าสงสารจัง เคยได้ยินประโยคนี้ปะ ตาอินแย่งปลากับตานา แต่สุดท้าย ตาอยู่ก็ได้ปลาไป
ไอ้ทิว
ใช่ กูเองอ่ะ สนุกไหมอ่ะพวกมึง สุดท้ายอ่ะบีมเขาก็หลอกเอาเงินพวกมึงมาให้กู
ไปกันเถอะที่รักเกมนี้อ่ะหมดสนุกละ
ไปไหน
ขอบคุณครับ
ขอกินหน่อยได้ไหม แลกกับจูบ
ฮะ
คุณไม่สนใจเหรอ
เอาสิ พี่ครับเอาอีกอันหนึ่งครับ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ ฉันกินไปแค่2ห่อก็ต้องจูบ2ครั้ง แต่ฉันขอแค่ครั้งเดียวนะ
อิ่มไหม แล้วครอบครัวเธออะ ผมอยู่บ้านคนเดียว สนใจไปอยู่ด้วยกันไหม
เฮ้ย นั่นกล้องปะ ไม่เจอกันตั้งนาน ไม่คิดเลยนะว่าจะ ตกต่ำได้ขนาดเนี้ย นั่นแฟนนายเหรอ เป็นขอทานเนี่ยนะ ตลกว่ะ
ไปดีกว่า
เรียกใครว่าขอทานวะ เนี่ยแหวนที่เขาให้ฉัน เขาเคยให้เธอหรือเปล่าเหอะ แหวนชาแนลอะรู้จักปะ ขอทานอะไรทั้งสวยและรวยขนาดเนี้ย
ประสาท
มีอะไรหรอ
แหวนของเธอแพงมากเลยนะ เธอมีตังค์ซื้อเหรอ
อ๋อ มันเป็นของปลอมอะถ้าฉันมีปัญญาซื้อแหวนของแท้อะฉันจะมาเป็นขอทานได้ไงอะ ไปกันเถอะ เป็นไง สวยไหม
สวยดิ ใครจะต้านไหว หิวข้าวจังเลย
หิวแล้วหรอ เดี๋ยวเขาทำข้าวให้กินนะ
จริงเหรอ งั้น นี่คือของขวัญสำหรับเธอ รักไหม
ปล่อยนะ ปล่อย
คุณกลับมาหาผมเถอะนะ บัตรของคุณถูกระงับแบบนี้ แล้วคุณจะอยู่ยังไง
ฉันไม่มีบ้าน ตอนเนี้ยฉันมีชีวิตที่ดีแล้ว ฉันไม่กลับไปแต่งงานกับคุณเด็ดขาด ร้อนมากเลยอ่ะ
ทำไมไม่นั่งแท็กซี่ไปอ่ะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ มันแพง รถบัสก็มีแอร์ อ๋อ นั่นไง รถบัสมาแล้ว ไปเถอะ อันนี้ดูน่ากินจังเลย อันนี้ก็ด้วย ทำไมแพงจัง อันนี้ไม่น่าอร่อยอ่ะ ไม่เอาดีกว่า
เขาจะไปซื้อกาแฟ เธอได้กินอะไรไหม
เอาสตาร์บัค ปกติฉันไม่กินกาแฟอะ
เราเลิกกันเถอะ
นี่คุณพูดอะไรอะ ทำไมคุณ ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ ฉันดีไม่พอเหรอ คุณถึงไม่มีคนอื่นอ่ะ
ผมสงสารคุณอะ พอเหอะ เรื่องของเราอะคุณอย่าไปจริงจังมันเลย
ที่ผ่านมาคุณโกหกฉันมาตลอดเลยเหรอ ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้
แล้วคุณอะ ไม่มีอะไรปิดบังผมเลยงั้นดิ เป็นคนรวยไม่ใช่เหรอ จะมาจมปากกับคนกระจอกผมทำไมอะ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ผมคิดซะด้วยซ้ำนะว่าคุณจะให้เงินผมอะที่ผ่านมาผมเลยไม่ทิ้งคุณไง
คุณมันเห็นแก่ตัว งั้นก็เชิญอยู่คนเดียวไปเถอะ
ด้วยความที่นายดูฐานะยากจน ฉันขอถามอะไรอย่าง นายเคยให้อะไรเธอบ้าง เธอชอบกินเค้กยี่ห้อนี้ ไม่แพงหรอก ก็แค่300ครั้งนี้ถือว่าเป็นคำขอของฉัน เลิกกับจีนซะ และฉันจะให้นายทุกอย่างที่นายอยากได้
ฉันจะไปแล้วอ่ะ คุณไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ งั้นฉันขอถามคุณอีกครั้ง คุณยังรักฉันไหม
รีบบอกไปเถอะ เขารอคุณอยู่ข้างล่าง
ไอ้เลว
เพื่อให้คุณได้มีชีวิตที่ดีกว่า ผมยอมหมด
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ